ลูกสาวตบหน้าพ่อของเธอทันที พ่อมองดูลูกสาวของเขาด้วยสีหน้าสุดจะพรรณนา หญิงสาวกัดฟันเพื่อกลั้นน้ำตา ตบพ่ออย่างต่อเนื่อง พ่อไม่ได้หยุดลูกสาวของเขา เพราะเขานำมันมาสู่ตัวเขาเอง แต่สิ่งที่ลูกสาวของฉันพูดต่อไปทำให้เขาตกลงไปในเหว พ่อควรจะเป็นคนที่ถูกฆ่า คือพ่อไม่ใช่แม่ คือพ่อ เขาดูสงบ แต่ใจของเขากลับสับสน ใช่ทำไมไม่ใช่คุณที่ตายไปล่ะ คืนที่มืดมนที่สุดนั้นฉันจะไม่มีวันลืมมัน บิลลี่เคยเป็นแชมป์มวยโลก สร้างสถิติไม่แพ้ใคร 43 นัด เหมือนฮีโร่ แต่เขาไม่สามารถทนต่อการยั่วยุของมิเกลคู่แข่งของเขาได้ แม้ว่าภรรยาของเขาจะคัดค้านก็ตาม รีบเร่งเพื่อไล่ล่าคู่ต่อสู้ ทันใดนั้นเหตุการณ์ก็วุ่นวาย ภรรยาที่เป็นกังวลบอกให้บิลลี่หยุด แต่บิลลี่จะได้ยินได้อย่างไร ในเวลานี้ลูกน้องของบิลลี่ชักปืนพกออกมา ในสถานการณ์ที่วุ่นวาย เสียงปืนดังขึ้นทันที พร้อมกับเสียงกรีดร้อง บิลลี่เห็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเสียใจไปตลอดชีวิต ภรรยาของเขาคุกเข่าลงกับพื้นและถูกยิงเข้าที่ท้อง เขาตื่นตระหนกและเดินไปหาภรรยาของเขา กอดเธอแน่นในอ้อมแขนของเขา ในเวลานี้มุมปากของภรรยาเริ่มมีเลือดออก ยืนอยู่บนขอบเขตของชีวิตและความตาย ทันทีที่เหลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คนที่เธอกังวลก็ยังไม่ใช่ตัวเธอเอง แต่เด็กหนุ่มคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเขา บิลลี่ไม่เคยวางแผนสำหรับตัวเองเลย กิจการทั้งหมดของเขาได้รับการดูแลโดยเธอ เธอกลัวว่าหลังจากเธอเสียชีวิต หนุ่มใหญ่คนนี้จะมีชีวิตอยู่อย่างไร เธอสั่งบิลลี่ อย่าไว้ใจใครง่ายๆ รวมถึงตัวแทนที่คุณไว้วางใจมากที่สุด การที่เธอถูกยิงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการสมรู้ร่วมคิด เหตุใดกระสุนจึงทะลุฝูงชนที่วุ่นวาย ตีเธอออกไปข้างนอกอีกครั้ง ภรรยาแทบรอไม่ไหวจนกระทั่งห้องฉุกเฉินมาถึง ทิ้งเขาไปตลอดกาล คดีอาญาร้ายแรงเช่นนี้ แต่ไม่มีใครถูกลงโทษ ตำรวจต้องการพยานเพื่อระบุตัวฆาตกร แต่ไม่มีใครอยากมีปัญหา นอกจากนี้ลูกน้องของบิลลี่ยังใช้ปืนอย่างผิดกฎหมายอีกด้วย ดังนั้นเรื่องนี้จึงถูกชะงักมากยิ่งขึ้น บิลลี่ตกอยู่ในสภาพโทษตัวเองที่ทำให้ภรรยาของเขาจากไป ทั้งหมดนี้เป็นเพราะคุณ ลูกสาวพูดถูก คนที่เสียชีวิตต้องเป็นคุณ ในตอนกลางคืนบิลลี่กระซิบขอโทษลูกสาวของเขา ดูพ่อจากไป ลูกสาวของเขาหยุดเขาทันที เธอกังวลว่าพ่อของเธอจะทำอะไรโง่ๆ แต่ไม่รู้จะพูดอะไร บิลลี่วางหัวลงบนเตียง ตะโกนอย่างบ้าคลั่ง แต่ฉันเกรงว่าลูกสาวของฉันจะได้ยิน ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ปืนพก จากนั้นโหลดซ้ำ เขาต้องการที่จะตาย แต่ฉันยังมีธุรกิจที่ยังไม่เสร็จ ฉันกลัวคุณจะทำอะไรโง่ๆ ยืนเฝ้าอยู่ที่ประตูเสมอ แต่เขาคว้าปืนมาจากน้องชายของเขา ฉันตำหนิเขาที่ไม่สามารถปกป้องภรรยาของเขาได้ หลังจากดุเขาแล้วเขาก็ไล่เขาออกจากบ้าน บิลลี่มาถึงบ้านของมิเกลคู่แข่งของเขา คนที่เปิดประตูเป็นผู้หญิง ลูกน้องของมิเกลหลบซ่อนตัวอยู่ เขาถือปืนโดยตรงแล้วชี้ไปที่ผู้หญิงคนนั้น แต่ทันใดนั้นก็เห็นเด็กอยู่ข้างหลังผู้หญิงคนนั้น ท้ายที่สุดเขาก็ยังคงโหดร้ายไม่ได้ เมื่อกลับถึงบ้านฉันมองดูชื่อที่แขวนอยู่บนผนัง หูของข้าพเจ้าเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องของผู้ฟัง เสียงของเกรทบิลลี่ทำให้หูหนวก พระองค์ทรงพังกำแพงเกียรติยศเป็นชิ้นๆ จนถึงตอนนี้เขาก็ยังคิดอยู่ การชกมวยทำให้ภรรยาของเขาจากไป เมื่อไม่มีภรรยาของเขาอีกต่อไปชีวิตของบิลลี่ก็วุ่นวาย อีกไม่นานเขาก็ใช้เงินเก็บทั้งหมดหมดแล้ว เมื่อถึงจุดนี้ผู้จัดการจะใช้โอกาสในการเสนอสัญญา เข้าร่วมการแข่งขัน 3 นัดเพื่อรับ 30 ล้าน บิลลี่ต้องการปฏิเสธ เพราะครั้งหนึ่งภรรยาของเขาเคยปฏิเสธสัญ